วันนี้คนบ้านนอกเข้ากรุงนะคะ คนบ้านนอกเข้ากรุง นั่งรถไฟ เอ้าคือเข้าวังนี้ติ นั่งรถไฟไปเข้ากรุงกันนะคะ รถไฟ เอ้า รถไฟอันอยู่ไกลเส้นถุมอยู่แถวไกลบ้าน มาชมกันว่าเราจะพาไปทำอะไรในเมืองกันนะคะ ทำมาแล้ว นั่งใส่กันนั่ง สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนนะคะเด้อวันนี้คน อ่า คนบ้านนอกเข้ากรุง <laughs> คนบ้านนอกเข้ากรุงนะคะ มาค่ะ
ว้าโดนแล้วบ่ได้เข้านำเนาะ
เออ โดนเราบ่ได้นั่งรถอันเขาเข้าอยู่แต่เราบ่ได้นั่งรถไฟไง โอเคนะคะ มารอลุ้นกันว่าเราจะพาไปทำอะไร
สวัสดีค่ะเอ้ยเป็นคนละคนเลย <laughs> จะพาไปช้อปปิ้งไปหาผู้บ่าวว่า
พาไปชมเมืองสต็อกโฮล์มกันนะคะ จะพาน้องปอนไปหาผู้บ่าว นางบ่มีผู้บ่าวนะคะ ยี่สิบแล้วไม่มีผู้บ่าว
<laughs> ไปแล้ว
ไฟเคลื่อนที่แล้วนะ รถไฟออกแล้วนะคะ รถไฟออกแล้วค่ะ
เอ้า
<laughs> แอบถ่ายคน รถไฟออกแล้ว
มันฉันจะเฮียไปเลยวะ
เออ
<laughs> คือจืดเลยอะ
จืดเนาะ เออ สีลิปสติกเขาหายหมดเลย ถึงแล้วนะคะ นี่เป็นจุดศูนย์รวมใหญ่ของสถานีรถไฟนะคะ ในสต็อกโฮล์ม หัวลำโพงใหญ่นะคะ จุดกลางเมือง เราก็จะเดินขึ้นไปข้างบนโน้นกันนะคะ อันนี้รอ รอเพื่อนน้องปอนก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปกัน
วันนี้แหละที่มันเกิดอุบัติเหตุถึงถึง
เออ ตรงนี้ที่ว่าเป็นข้างบนนะคะ จะเป็นมองที่ว่าเมื่อหลายปีที่แล้วเนาะ
มองเครื่องแต่งหน้าทั้งเทิงอ่ะมันเป็น
เออเพราะว่าไอ้รถ อ่า คนขายรถไอ้ระเบิด มันมีระเบิดเนาะในหันเนาะ
บ่คนน่ะถือระเบิดในตัว
นั่นแหละกะละมันมีระเบิด บัดนี้นี่มันขับไปมันขับ มันขับชนคน มันเข้าในร้านนั้นเนาะ ในห้างเด็กน้อยตาย แล้วก็
เพียบ
เด็กน้อยผู้ใหญ่ตายหลายคนเนาะ แล้วค่อยไปอันนั้นเบิ่ง พาไปเบิ่ง แวะทานละเด้อ นี่นะคะ คือสัญลักษณ์ เสาธง เสา เสาตัวนั้นคือสัญลักษณ์นะคะ น้ำพุเป็นบ่อ เป็น เป็นบ่อน้ำพุนะคะ อันนี้คือ อันนี้หลายมีกิจกรรมหยังเพิ่นมาไว้อาลัยให้คนที่ประสบอุบัติเหตุก็สิมาจุดศูนย์รวมอยู่หม้องนี้นะคะ นี่เลยพากันเดินขึ้นบันได นี่นะคะ ท้องฟ้าก็สีงามๆ นี่นะคะเป็นน้ำพุ เพิ่นจะเปิดช่วงหน้าร้อนนะคะ แต่ช่วงนี้ไม่ได้เปิด <coughs> อันนี้ก็มีไฟฟ้ารถไฟฟ้าให้ให้เช่านะคะ ขับเที่ยวในเมืองสต๊อกโฮล์ม ผู้คนหลาย หลบผู้คน นี่นะคะ มาถึงแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ยมันมืดนะคะพี่น้อง
ถ่ายรูปกับคนบ่
อะผู้คนเยอะมากนะคะ ว่าเป็นวัน
แม่มาแม่
วันหยุด อ่าโหลดแม่นะคะ เป็นวันหยุดนะคะ คนก็เลยเยอะ
ไม่เดี๋ยวแม่
โอ้ย ดอกซากุระบานแล้วนะคะ ผู้คนเยอะนะคะ พี่น้อง ผู้คนมาเยอะนะคะ ฝั่งโน้นก็มีนะคะ เดี๋ยวค่อยหาน้องทายให้แม่ เดี๋ยวค่อยทายให้แม่ นี่นะคะ ผู้คนเริ่มออกมาเยอะนะคะ เป็นวันหยุดด้วยแล้วเนาะ ผู้คนก็เลยเยอะ มันจะมืดเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าอีกบ่กี่มื้อมันก็สิโรยลายอ่ะเนาะ ไปมาพี่ นี่นะคะพี่น้อง ก็แล้วออกเป็นช่อนะคะ อีบ่ อีบ่กี่มื้อเดี๋ยวมันก็โรยโปรยโรยรายแล้วนะคะ
อ๋อ
นี่นะคะ เป็น แบบนี้ไปเลย ฮะ
คือลำโลดเสีย
ฟังห้าหันฟังห้าหันยังไง ผู้คนเยอะมากนะคะ วันนี้เป็นวันหยุด วันหยุดวันเสาร์ ผู้คนก็เลยเยอะ เอ๊ะไหนแม่เนี่ย สีงามนี่ยางเท่านี้
แล้วก็มุนมุนมุนไป
ยางเท่านี้มันสีงาม ตัวยางเท่านี้มันบ่งาม
แจ็คเล่าไม่แก่
เห็นบ่
โอ้ยเดี๋ยว เอาไหม ไป
สวยสวย
เจอ ไปยัง
นี่ทางนี้มันงามลูก
เย้
ทางนี้สวยมากเลย
我还没找到他呢。
你看看他群里面，群里面有。
นะคะพี่น้องพามายัง แล้วก็สิว่าปานใด นี่นะคะ พามายัง กำลังออกนะคะนี่พี่น้อง กำลังสวยนะคะ
แม่แม่แม่หัวมันจุกแล้ว
ฝั่งท่านนั้นก็สวยนะ อันนี้เป็นจุดศูนย์รวมนะคะ จุดศูนย์รวมจะมี กิจกรรมนะคะ งานไทยนะคะ งานไทยก็จะมาจัดที่นี่นะคะ แล้วก็งานไทยงานงานของแต่ละประเทศเนาะ ก็จะมาจัดที่นี่กันนะคะพี่น้อง นี่จะเป็นจุดศูนย์รวมอีกที่หนึ่งเรียกว่า ผู้คนออกมานะคะชม ชมดอกไม้นะคะพี่น้องคนออกมาหลาย เห็นว่า เห็นว่ามันบ่งามสิเห็นบ่ เสียงข้างนี้มันสีงามกว่าเนี่ยเนี่ยข้างนี้มันสีงามกว่าเนี่ย คันถ้าไปยังแสมันสีงามกว่า เออ Vi väntar till vi går på andra. คนมักมาทางนี้ไงทางนี้มันสิงามกว่า ทางนี้คนมันสิงาม เขา เขาเจ้าเฮ็ดอีหยังล่ะมั้ง เนี่ยว่าทางนี้มันสิงามทางนั้นถ้าเขามาหามันสิมืด ทางสิงามกว่า นะคะ เข้าไปทางในปะ
Får ljus på dig.
ขอถ่ายเอาแต่ดอกไม้นะคะ เพราะผู้คนเยอะมากๆถ่ายเอาแม่เน่ นี่นี่ถือให้แม่เน่ เดี๋ยวเธอสิไปก่อนกับโม นี่คันก่อน
แม่ ชื่ออันไทยพวกนี้เนาะทั้งสองอันเอออย่างที่ไฟไทย
อันมาได้แล้วหนึ่งนะ
ไม่ได้ปะ
เอาไว้บ้องเบิ่งกัน
Funkar inte det?
ไปไปครัวเอเย่น
Jag hade filmat den. Stopp, stopp.
เอาเบิ่งดู ถ่ายสดนี่คือจะขัด
ไป
ถ่ายสดให้สิขัด
ไปอย่าปิดหน้าคนนี้ อะ
ก็ไปชนะ
En. Åh, det faller ner. Alltså det känns som det är regn.
Ja, men det är därifrån.
Jaha. Aha. <laughs> Nanni, vill du hjälpa? Hon når inte. Ja, med, med, man sa เอง
บอกให้ไหมสิคะ
เออฮะ
สวย ไปเลยยัง
ใช่คือ
เอาไปซุปได้สิคะเนาะเราพักผิวด้วยเนาะ
อ่าฮะ แม่
มา
อะ โย
โอเคละ
เย่
Alltså det är så fint. ผู้คนเยอะมากนะคะพี่น้อง หลาย อันนี้คือลำต้นของเขานะคะลำต้นต้นใหญ่นะคะหลายปีนะคะ ลำต้น คนเยอะมากๆใบเริ่มโรยไล่แล้วนะคะ ใบเริ่มโรยรายเริ่มโปรยปลายแล้วอีกกี่ว่ากี่เมื่อกะหล่นเบิดได้นี่พี่น้อง
แม่
กระโดดว่าสูงน่ะมันกระโดดว่าสูง
คุยว่าไวอ่ะ
Det gick inte. Kör. Vänta. Jag säger till, okej? ช่อสวยมากๆเลยนะคะพี่น้อง พบปะงามนะคะช่อสวยสวย Så.
ไปย่างกลับขึ้นบ่ย่างกลับขึ้น ไปเอาไทยเอาดอกไม้ใกล้ๆกัน อืม นี่นะคะ ก็ กำลังหล่นโรยนะคะกำลังร่วงโรยโรยปลาย แต่กำลังลองดมมา
มันได้เคย
จะกรีดการจะกรีดการจะกรีดการ อีกกัน นะคะพี่น้องพามานะคะ เรามาชม เรามาชมบรรยากาศ เข้ากับสิย่างกลับแล้วล่ะล่ะ ผู้คนหลายนะคะพี่น้อง ผู้คนเยอะมากๆ นี่นะคะผู้คนผู้คนเยอะมากนะคะ พามารับชมดอกซากุระในสต๊อกโฮล์มนะคะพี่น้อง